ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ ติดตามแม่ดวงเนาะค่ะแม่ดวงก็ ฝันเกี่ยวกับปู่เนาะค่ะอยู่ลานพญานาค ปู่มาบอกเลขหลังจากเชิญปู่พญานาคกับย่าพญานาคไป ไว้ลานเนาะค่ะเนาะ ตามบอกเลขแม่ดวงนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ไปฟังนำกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ ดีแม่ดวงค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า
โอ้เมื่อเอาปู่พญานาคไปไว้ลานพญานาค ปู่เพิ่นตามแม่ดวงบ่ค่ะ
แม่น
โอ้ฝันบ่จ้า
อั่น ขอเพิ่นมื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
ว่าถ้าตัวใดมัน แม่นก็ให้นำเข้าฝันแหน่ ก็เลย กลางคืนมาเลยฝัน
นำเลย
นำเลย ฝันว่าไปเฮ็ด เฮ็ดคลิปนี่ล่ะ ไปแล้วเข้าไปบ้านหลังหนึ่งเป็น เป็นบ้าน คือเถียงนานี่นะ
อืม
มุง มุงหญ้าคา
เออคือเถียงนา
คือเถียงนาเป็นเป็นเรือนโบราณเรือนต่ำต่ำ
เงี้ยนโบราณ
เข้าไปแล้ว คือจั่งว่าปู่อยู่ในหั้น ก็ได้ยินแต่เสียง
อืม
เข้าไปแล้วเพิ่นว่าพากันเอาเงินใส่บาตรติล่ะเพิ่นว่า
อืมเป็นพระบ่คะ
ก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง มันได้ยินแต่เสียง เพิ่นก็เลยว่าพากันเข้ามาแล้ว ก็พากันเฮ็ดกันสร้างเด้อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นบอกค่ะนะ
เพิ่นบอกช่วยกันเฮ็ดกันสร้างเพิ่นว่า
เออ
ปู่ก็ รู้สึกว่าปู่อิหยังบุได้ยินลงท้ายว่าพิบูลพิบูล
ไม่บ่แม่นปู่พิบูลบ่
ได้ยินว่าจั่งซั้น
เนาะ
ใน ใน ในความรู้สึกนั่นนะ
อืม เออๆรู้จักฮอดชื่อเพิ่นอืม
แต่ว่าหั้นบ่เห็นโตเพิ่นได้ บ่เห็นโตเพิ่น
ค่ะ
หม้องเข้าไปนั่นก็เป็นเก่าเก่าคือจั่งมีแต่ขี้เถ้ามีแต่อิหยัง
อืม
เป็น เป็น เป็นที่เก่าเก่าบาตรก็เป็นบาตรเก่าเก่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ในความรู้สึกนั้นว่า เพิ่นบอกให้ ให้นับเงินในบาตร
อืม
ก็เลยบอกลูก เอิ้นบอกลูก นับ ปู่ว่าให้นับเงินในบาตรโบ มานับเบิ่งก่อนดูว่าซั้นมันหลายปานใด
อืม
ก็ลูกสาวก็เลยนับ นับก็บ่ทันรู้ซ้ำว่า อั่น ได้เท่าใดเลยรู้เมื่อขึ้นมา
อืม บัดนี้คือ
รู้เมื่อขึ้นมาตื่นเช้ามาพอดี ลูกสาวโทรมา
อ๋อโทรมาจากไสจ้ะ
โทรมาแต่กรุงเทพโทรมาบอก มาบอกเลขนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันว่าเพิ่นไปจุดธูป จุดธูปอยู่ศาลไสล่ะเพิ่นว่า
อืม
จุดแล้วสิมีเลขออกมาแดงจึ่งครึ่งออกมาเพิ่นว่า
อืมแดงจึ่งครึ่งเลยอะ
แดงจึ่งครึ่งออกมา
โทรจังว่าลูกสาวโทรมาบอกเลขพร้อม
ลูกสาวโทรมาบอกเลขพอดี แต่ว่าฝันบ่ได้เลข
อืมแต่
พอดีตื่นเช้ามาลูกโทรมาบอก
เลขฝันนี่สิบ่อั่นบาทนี่สิบ่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์บ่แม่ดวง
ก็จั่งว่านั่นติ
แปดเก้าแล้วฝันเห็นบาตรพระเนาะกับพระบอกใส่บาตรเนาะ
อืม เพิ่นว่าให้เอาเงินใส่บาตรเพิ่นว่า
อืมบัดลูกสาวโทรมาจากกรุงเทพนี่เพิ่นฝันได้เลขแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นฝันได้เลข ฝันว่าไปจุดธูปอยู่ศาล อยู่ศาลแล้วเพิ่นมันสิมีเลขแดงจึ่งครึ่งออกมาเพิ่นว่า
ปะโธ่
ในความฝันนั่น
อืม
สิมีเลขห้าศูนย์
หืมตัวไหนบ้างแม่
ฮะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์อือ
สองห้า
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 สองเก้า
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 สองเจ็ด
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลย
เออ แดงจึ่งครึ่งออกมาเพิ่นว่า
อืมแม่ดวงมักตัวใดล่ะคะคิดว่าสิซื้อ
เออมัก มันมัก มักสองเก้า
มักสองเก้า
สองเก้ากับสองเจ็ด
ลูกสาวโทรมาบอกว่าเลขแดงจึ่งครึ่งเป็นมื้อเดียวกันกับแม่ดวงฝันเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าภูมิอยู่ลานพญานาคคนฝันนี่ส่วนมากเบิกทรัพย์ก็ฝันเด้ฝันก่อนแม่ดวงบ่กี่มื้อ
อืม
ฝันว่าเป็นศาลไม้เก่าแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นอาสมพระเด้ออย่าไปใกล้ว่าซั่นคือสิภูมิเพิ่นอยู่หั้นเป็นพระเนาะสิเป็นวัดเก่าหรือจั่งใดแหล้วพี่น้อง
ขนคิงลุก
เนาะ
แต่ก็แปลกเดะ
เออ
ถ้าบ่ขอนี่ก็ฝัน ฝันสิบ่ สิจำเรื่องจำราวบ่ได้เลย
เอ อสิบ่ได้เลขได้เรื่องเลย
แม่น
ต้องขอซะก่อนแม่นบ่
ถ้าขอเพิ่นนี่สิฝันเป็นเรื่องไปเลย
อื
แล้วก็สิจำได้นำ
ม ขอนำปู่พญานาคแม่นบ่จ๊ะ
ขอนำปู่พญานาค
อ๋อแม่ดวงสิมีเซนส์กับปู่
แล้วก็เคย เคยขอเพิ่นได้ก็หลายเทื่ออยู่
โอ้ถูกถูกหลายเทื่ออยู่แม่นบ่ค่ะ
ถูกหลายเทื่ออยู่
งวดนี้ปู่บอกว่าคันถูกได้แล้วถูกแล้วให้เฮ็ดให้สร้าง
ให้ให้เฮ็ด ให้เฮ็ดให้สร้างช่วยกันเฮ็ดเพิ่นว่า
ช่วยกันเฮ็ดให้มันแล้วเพิ่นว่าอ๋อผู้ใดได้โชคได้ลาภนำก็ปู่เพิ่นให้ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างเฮ็ดผู้เดียวมันบ่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
ต้องเฮ็ดหลายๆคนถูกสิบคนช่วยกันสิบคนก็แล้วเดะเนาะแม่ดวง
แม่น แต่ก็แปลกอีหลีมันบ่เห็นโตเพิ่น
หลังจากนั้นมานี่ฝันอีกบ่
มันมันมันเป็นความรู้สึก ก็บ่ฝันหยังอีก
ฝันแต่มื้อขอ
ฝันแต่มื้อขอ
โอ้สะมาเงิดแท้เนาะ
จั่งว่าใกล้ใกล้มื้อแล้วสิไปขอเพิ่นใหม่อีกอยู่
อืม
ลูกสาวโทรมาพอดีนะครับเนาะ
เออ ลูกโทรมาพอดี ตื่นเช้ามาลูกโทรมาพอดีว่าไปจุดธูปได้
อืม จุดธูปได้ก็เห็นเป็นเลขออกมาเลย
แม่น
ตัวใดเพิ่นเพิ่นเห็นชัดกว่าหมู่ค่ะ
ก็เห็นชัดกว่าหมู่เพิ่นว่าสองเก้ากับสองเจ็ด
อืม
เพิ่นว่า
แล้วบัดนี้ อั่นสามตัวเพิ่นบ่มีบ่
บ่ เพิ่นบ่ เพิ่นบ่มีสามตัว
เลขธูปมีสองตัว จนเราจำได้หั้นไป
มีแต่ จำได้มีแต่สองตัวเป็นคู่ออกมาเลยเพิ่นว่า
อืม อ้อยกเบิ่งได้เด้อบาดนี้แม่ดวงก็กำลังสิออกไปซื้อเลขก็เลยถามยกขึ้นสูงอีกนิดหนึ่งอือ
เพิ่นก็ บอกคน คนถูกหลายงวดอยู่เดะ แต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อ
โอ้บ่ซื้อเลขติ
บ่ เพิ่นคนบ่มัก
เพิ่นอยู่ไสอยู่
เพิ่นอยู่ชลบุรี
ชลบุรีโอ
ชลบุรี
้ ว่าแม่นโทรมาแต่กรุงเทพลูกสาวจากชลบุรี โทรมาบอกเลขนะคะ ว่าแม่นี่มักซื้อเลขก็เลยโทรมาบอกซุเที่ยเลาบ่ซื้อจักเที่ยแม่นบ่
เลาบ่ซื้อจักเทื่อ
ป๊าดเพิ่นคือบ่ซื้อไว้แหน่ฝันคิ้วหลายงวดแล้วแม่นบ่คะนี่
เขาถูกมากี่งวดแล้วแม่
เพิ่นถูกมาสามสี่งวดแล้วเดะ
ปัดโธ
บ่โอ่
บอกเขาบอกเขา
้
แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อ
เจ้าของบ่ซื้อบอกเขาบัดนี้ครั้งแรกโทรมาบอกแม่
แม่น
งวดที่แล้วก็บ่โทรมาบอกแหน่เนาะ
งวดที่แรกก็บ่โทรมาบอก
งวดงวดงวดที่แล้วตัวตัวไหนครับที่เขาถูกบอกถูกครับแม่
<laughs>
ไอ้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
โอ้เก้าศูนย์พี่น้อง
เออเพิ่นสิฝันคิ้วอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ซื้อ
โอ้
เพิ่นบ่ บ่ซา
อ
อืม
แต่ก็หลงปากบอกผู้นั้นผู้นี้ซั้นบ่ถูกนั่นนะ
ื ม ครับ
เลขลูกสาวจากชลบุรีคันคนบ่ซื้อเลขนี่เป็นหยังมักแม่นเนาะ
แม่นอยู่
โอ้บอกถูกหลายงวดแล้ว งวดนี้โทรมาบอกว่าแดงจึ่งครึ่งเลย เพิ่นไปจุดธูปอยู่ศาลเพิ่นรู้จักบ่ค่ะศาลปู่อิหยัง
ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใด มีแต่ว่าเพิ่นไปจุดธูปอยู่ศาลเพิ่นฝัน
อืม
ฝันว่าจะไปจุดธูปอยู่ศาล
เลขเลย เออเลยแดงจึ่งครึ่งเลย
เลยแดงจึ่งครึ่งออกมาเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกเลย
อ้าวสอบจั่งตามนำแม่ดวงมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ดวงเป็นแนวทางให้เด้อค่ะ
จ้า
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ